เกลือหนักมากๆผมอ่ะไม่รู้ว่าตอนที่ผมเปิดอ่ะช่วงมันอาจจะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี อดัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาเกียร์โคลโบนั่นเองซึ่งเกียร์โคลโบในรอบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะผมสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเกียร์ผมแนะนำว่าไปเปิดในรอบคริสต์มาสดีกว่านะผมแล้วก็ดองไว้ค่อนข้างที่แบบเยอะนิดนึงนะผมอ่ะถ้าดองเยอะๆผมคาดว่าน่าจะได้กล่องเกียร์การันตีด้วยนะผมที่เป็นในรอบของโคลาโบนั่นเองบอกเลยว่ารอบนี้ค่อนข้างที่คุ้มนะผมอ่ะสำหรับใครที่เก็บ ruby ได้นะผมอ่ะสำหรับไอดีนี้ผมต้องการเกียร์อัปเกรดธาตุนั่นเองผมก็เลยต้องตัดสินใจมาเปิดเกียร์ในรอบนี้เนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ผมเกียร์ของผมก็ไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็เกียร์คริสต์มาสถามว่ามีเยอะแล้วไหมก็ยังไม่ค่อยมีเยอะนะผมอ่ะส่วนตัวผมคิดว่า ไอ ดี นี้ ต้องการเป็นเกียร์อัปเกรดธาตุมากกว่านะผมถ้าได้มาทีมก็น่าจะยกระดับขึ้นได้แบบทันตาเห็นเลยนะผมตู้ที่ผมจะเปิดก็น่าจะเป็นตู้ล่างมากกว่าเนื่องจากว่าไอดีนี้ผมมีตัวเรนเจอร์ธาตุไม้ค่อนข้างที่เยอะนะผมผมก็เลยต้องการเกียร์ในตู้นี้เป็นพิเศษนั่นเองเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยนะผมว่าสี่ร้อย ruby ของผมจะได้เกียร์ konosuba สักชิ้นหนึ่งไหมนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่าสองร้อย ruby แรกผมจะได้หรือเปล่ามา กดกันเลยนะผมสองร้อย ruby ผมอยากได้มากๆนะผมสำหรับเกียร์ konosuba ในรอบนี้นะผมอ่ะอยากได้เป็นพิเศษมากๆสำหรับเกียร์ป้องกันซึ่งเกียร์ป้องกันในรอบนี้ถือว่าค่า status พื้นฐานมันเป็นค่าพื้นฐานอยู่แล้วนะผมแล้วก็ผมมองว่าค่าแบบนี้นะผมอ่ะมันมาในทุกรอบเหมือนกันแต่ว่าใครที่ต้องการเกียร์ป้องกันดีๆนะผมผมบอกเลยว่ารอบนี้ตอบโจทย์มากๆถึงแม้ว่าจะเป็น patch เกียร์แปดดาวแล้วก็เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์เจ็ดดาวก็ตามแต่ว่าเกียร์เจ็ดดาวยังใช้งานได้ดีมากๆนะผมอ่ะถ้าเทียบกับเกียร์คริสต์มาสที่เป็นรอบห้าดาวหกดาวนะผมมันก็ยังใช้งานดีมาถึงปัจจุบันนับภาษาอะไรกับเกียร์เจ็ดดาวนะผมที่มันจะใช้งานไม่ดีนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้ไหมมาชิ้นถัดมาได้เป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะผมไม่รู้ว่าในรอบนี้สี่ร้อย ruby ของผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมอ่ะคลิปก่อนหน้านี้ผมเปิดได้เกียร์แปดดาวด้วยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมบอกเลยว่าตู้นั้นถือว่าดีมากๆนะผมแต่ว่าช่วงหลังๆที่ผมมาเปิดผมรู้สึกว่าตู้เพิ่มโอกาสผมมักจะเปิดไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยได้เปิดหรือเปล่านะผมมาโอ้โหหน้ากากแห่งสันตินะผมมาก็ถือว่าเป็นหน้ากากเกลือละกันมาโอ้โหได้เป็นบูมแมลงสายฟ้าน่าจะหมดแล้วไหมในรอบนี้ โอ้โหได้คันธนูมาอีกแล้วผมบอกเลยว่าคันธนูตามผมมาหลอกหลอนผมแบบเยอะมากๆผมมาก็หมดแล้วผมสำหรับรอบแรกมาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่รอบที่สองกันไอดีนี้จะได้หรือเปล่าก็ลุ้นกันที่รอบนี้นะผมอ่ะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจในดวงนะผมผมแนะนำว่าเก็บ ruby แล้วก็เก็บกักตั๋วกาชาไว้เปิดคริสต์มาสดีกว่าเนื่องจากว่าตู้คริสต์มาสผมผมคาดว่าน่าจะมีเกียร์แปดดาวแล้วก็น่าจะรวมตู้ไม่น่าจะแยกตู้แหละเพราะว่าเขาก็ทำมาแบบนี้นานแล้วผมถ้าแยกตู้มันก็น่าจะแบบน่ารังเกียจนิดหน่อยผมอ่ะบอกตรงๆเลยว่าน่ารังเกียจนิดหน่อยสำหรับใครที่ต้องการเกียร์ห้าดาวหกดาวเขาก็จะไปเปิดกันส่วนถ้าใครที่ไม่ต้องการก็จะมาเปิดตู้แปดดาวนั่นเองอ่ะส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่านมเขาก็น่าจะ รู้ๆกันอยู่ผมว่าต้องเปิดเกียร์แปดดาวแน่นอนเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ใหม่นั่นเองส่วนเกียร์ห้าดาวถ้ามันคุ้มจริงผมอ่ะเขาก็ค่อยไปเปิดทีหลังละกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำมาแบบนี้หรือเปล่าถ้าทำมาผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วก็ไม่น่าจะมีใครเปิดตู้ห้าดาวหกดาวนะผมอ่ะถ้าไม่แบบจำเป็นจริงๆนะผมมาโอ้โหได้เป็นโลกแห่งความสับสนนะผมตอนนี้คือน่าจะสับสนกันเยอะมากๆแล้วนะผมมาโอ้โหเข็มขัดน้ำตาลเกียรติยศ คือการเปิดกาชาของผมน่าจะเอามาละลายทิ้งก็ได้นะผมมาโอ้โห เกลือหนักมากๆนะผมอ่ะไม่รู้ว่าสี่ร้อยรูบี้ของผมจะเปิดได้หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดูมาก็น่าจะรู้แล้วนะผมว่าเปิดไม่ได้นั่นเองอ่ะรูบี้อุตส่าห์เก็บมาค่อนข้างที่นานผมแต่ก็ไม่เป็นไรละกัน ไอ ดี นี้ทีมเดิมก็ยังเล่นได้อยู่แล้วก็เกียร์ก็ยังที่แบบยังพอที่จะเล่นได้อยู่ผมก็ไม่เป็นไรละกัน ไอ ดี นี้ส่วนตู้เพิ่มโอกาสตรงนี้ผมอ่ะก็น่าจะหมดลงไปในเร็วๆนี้แหละอ่ะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เปิดผมผมแนะนำว่ารอตู้เพิ่มโอกาสทางด้านของคู่เทพดีกว่าผมเดี๋ยวก็น่าจะมาให้เปิดกันอีกนะผมสำหรับตู้ตรงนี้อ่ะ ไอ ดี นี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ทีมเดิมไปก่อนแล้วก็ใช้เกียร์เดิมไปก่อนนะผมอ่ะถ้ามีรูบี้อีกเดี๋ยวค่อยมาหยอดทางด้านของตู้กาชาเกียร์ konosuba กันต่อนะผมอ่ะเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ดีโทวะกันเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี โทวะผมเปิดได้เรนเจอร์ไปแล้วนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ผมได้รีวิวไปแล้วนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้เลยนะผมบอกกันเลยว่าตัวนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะผมสำหรับตัวของซูบารุนะผมมาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้เกียร์หรือเปล่า ไอ ดี นี้ได้ซูบารุมาแล้วผมก็อยากได้เกียร์ทางด้านของชุดเกราะมาใส่ให้กับซูบารุเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมในรอบนี้ ไอ ดี นี้มีเรนเจอร์ตัวแบกอยู่แล้วนะผมผมก็เลยอ่ะที่จะข้ามที่จะไปเปิดทางด้านของเกียร์ดีกว่าส่วนเรนเจอร์ถามว่าคุ้มไหมตู้ทางด้านของเรนเจอร์ผมก็มองว่าคุ้มนมแต่ว่า ไอ ดี นี้ผมเล่นไปทางด้านของ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมก็ต้องการมาเก็บสะสมเหมือนกันแต่ว่าผมก็อยากจะใช้เรนเจอร์เพิ่มแร่ไปก่อนนะผมไอ ดี นี้ก็เลยจะมาเปิดทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสเกียร์นั่นเองตู้ที่ผมจะเปิดก็ไหนๆก็มาเปิดแล้วผมเปิดตู้กาชาตู้นี้ดีกว่าผมเนื่องจากว่าต้องการทางด้านของหมวกอ่ะหมวกตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆผมมาสองร้อยรูบี้ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมอ่ะ ไอ ดี ก่อนหน้านี้ที่เป็น ไอ ดี อาดัมบอกเลยว่าจุกมากๆผมแล้วก็เจ็บมากๆผมเค็มหนักมากๆผมบอกก็เลยว่าสี่ร้อยรูบี้ของหลายๆคนมันมีค่าไม่เท่ากันนะผมส่วนตัวผมแล้วผมก็เก็บมานานเหมือนกันเก็บมาแบบเดือนกว่าๆกันเลยนะผมสำหรับสี่ร้อยรูบี้ตรงนั้นมาลุ้นกันต่อโอ้โหได้เป็นคาถาหัวนกแก้วมาอีกแล้วผมบอกเลยว่าห้าดาวเลทแตกเยอะมากๆมาโอ้โหได้เป็นคาถาแซลลี่อะเกียร์ชิ้นนี้ดีนะผมแต่ว่า ไอ ดี ของผมต้องการเกียร์ที่มันดีกว่านี้นะผมคือต้องการเกียร์เจ็ดดาวไม่ก็แปดดาวไปเลยเพราะว่ามันเข้า patch อ่ะเจ็ดดาวแปดดาวกันแล้วนะผมสำหรับเกียร์มาขอให้ได้หน่อยเถอะโอ้โหโลกความสับสนตามมาหลอกหลอนผมอีกแล้วนะผมไอดีนี้ต้องการมากๆแต่ได้ทางด้านของโลห้าดาวมาอีกแล้วโอ้โหแบบเหรียญตาห้าดาวมาอีกแล้วผมไอดีนี้ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้อีกหรือเปล่าผมสำหรับเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวมาโอ้โหได้เป็นเกาะผมนึกว่าเป็นเกาะในรอบนี้ผมแต่เป็นทางด้านของเกาะศักดิ์สิทธิ์หกดาวนี่เองอ่ะมันก็เหมือนกันผมแต่ว่าค่า status มันต่างกันนั่นเองมา น่าจะหมดแล้วไหมโอ้โหหมดแล้วนะผม ไอ ดี นี้ก็เกลือตามสภาพเลยนะผมเหลืออีกเก้าสิบรูบี้ก็เอาไปต่อทุนได้แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมไปให้สุดเลยนะผมรอบนี้ขอให้ได้สักชิ้นหนึ่งเถอะคือ ไอ ดี นี้ผมต้องการเกียร์จริงๆนะผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ต้องการเกียร์มากๆผมก็เลยต้องมาเปิดโอ้โหได้เป็นเกียร์ห้าดาวไม่รู้ว่าช่วงที่ผมเปิด rate มันไม่ค่อยแบบดีหรือเปล่านะผมอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใครที่เปิดได้ในช่วงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าเปิดช่วงนี้ช่วงนั้นผมโอ้โหเกลืออีกแล้วนะผมอ่ะน่าจะหมดแล้วไหม ไอ ดี นี้ก็เปิดไปรวมๆกันแล้วก็ประมาณหกร้อยแปดสิบรูบี้กันเลยนะผมบอกเลยว่าเกลือยับเลยนะผม ไอ ดี นี้อ่ะก็ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ดี Alice กันเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี Alice เดี๋ยวผมจะเปิดทางด้านของ Ranger ละกันนะผมอ่ะในรอบนี้ก็จะแบ่งเปิดทางด้านของเกียร์แล้วก็ Ranger ด้วยนะผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมมาก็ขอ Ranger หน่อยเถอะ ไอ ดี นี้ผมเล่นทางหยุดห้าวิอยู่แล้วนะผมแล้วก็มีตัวของ Alice เป็นตัวหลักแล้วผมอยากได้ตัวของเมกุมิแล้วก็ตัวของอาควาผมจะมาเปิดตู้เพิ่มโอกาสรวมละกันเนื่องจากว่าผมต้องการสองตัวนี้นะผมอ่ะผมไม่ได้ต้องการแค่ตัวของเมกุมินเพียงตัวเดียวนะผมแต่ว่าผมต้องการถึงสองตัวนั่นเองผมก็เลยจะมาเปิดตู้นี้ด้วยนะผมอ่ะและ ที่เปิดเกียร์เดี๋ยวถ้าผมเปิดได้ Ranger เร็วผมก็น่าจะโยกไปเปิดเกียร์เหมือนกันนะผมมา ขอให้ได้ก่อนเถอะ ไอ ดี นี้อยากได้มากๆผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสในรอบนี้ผมคือ ไอ ดี นี้ผมต้องการมากๆผมอยากได้มากๆมาขอให้ได้สักตัวหนึ่งได้ไหมโอ้โหได้เป็น King Cap Edward นะผมตอนนี้มาตัวกาชาผมน่าจะเหลือๆอยู่นะผมตอนนี้คืออยากได้ตัวกาชามากๆถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มมาอีกนะผมบอกเลยว่า รอบนี้มันต้องได้นะผมอ่ะก็รอบก่อนหน้านี้ผมเปิดได้เยอะมากๆนะผมแต่หลังๆมานี้บอกเลยว่าดวงเริ่มหายแล้วก็ดวงเริ่มตกไปหมดแล้วนะผมมา ขอให้ได้หน่อยเถอะสำหรับ ไอ ดี นี้ต้องการมากๆผมเมกูมินไม่ก็ตัวของอาควานะผมสองตัวนี้อยากได้มากๆผมมาขอให้ได้ตัวของอาควาก็ได้โอ้โหก็ได้บุตรชายชาตรีแห่งมังกรดัมปี้นะผมบอกกันเลยว่าตัวนี้ก็เกลือเหมือนกันผมมาเหลืออีกประมาณสองครั้งนะผมสำหรับการเปิดกาชาในรอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอ่ะถ้าไม่ได้ผมก็จะลองไปซื้อเพิ่มแล้วก็จะลองไปหาเพิ่มมาอีกสักนิดละกันผมมาโอ้โหมายากล มายากลโคนี่นะผมตัวนี้มาห้าตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใจแล้วก็ไปหาตัวกาชามาเพิ่มนะผมเพราะว่ารูบี้ของผมอยากจะเอาไปเปิดเกียร์มากกว่านะผมผมไม่อยากเอามาลงตู้เรนเจอร์เลยโอ้โหต่อไม้ เดี๋ยวผมลองไปหาตัวกาชามาเพิ่มนะผมอ่ะอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ตัวกาชาเพิ่มมาอีกสิบห้าใบนะผมตะกี้ผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสสองตัวไม่ได้เดี๋ยวลองมาแยกตู้เปิดดูนะผมอ่ะเผื่อที่จะได้ตัวของเมกูมินมานะผมตัวในรอบนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆนะผมทุกทุกตัวเลยนะผมผมมองว่าเก่งทุกตัวเลยแต่ว่ามีบางตัวที่มันแอบที่จะแบบใช้งานดีกว่าเพื่อนนะผมมาโอ้โหตัวแรกมาเป็นเจสสิก้า อินเดียแดงเลยนะผมมาเหลืออีกสองครั้งสำหรับตัวกาชาถ้าไม่ได้ผมก็ต้องเอา ruby มาเปิดผมเพราะว่าในรอบนี้ผมต้องการจริงๆนะผมอ่ะสำหรับตัว combo หยุดห้าวินะผมแล้วก็ผมจะได้เก็บตัวกาชาเก็บ ruby ไปเปิดแสงมืดแล้วนะผมมาเหลือห้าตัวสุดท้ายขอให้ได้เมกุมินหน่อยได้ไหมตู้เพิ่มโอกาสตรงนี้อยากได้มากๆผมอ่ะเห็นหลายคนบอกผมว่าตู้เพิ่มโอกาสเมกุมินผมได้อาควากันเยอะมากๆผมผมก็อยากได้เหมือนกันอาควาขอให้ได้อาควาโอ้โหได้เป็นลาวช็อตเค้กผมอ่ะก็ต้องเสีย ruby สามร้อย ruby แล้วผมมา ตู้เพิ่มโอกาสแบบฉลองวันเกิดเมกุมินผมสามร้อย ruby จะได้หรือเปล่าผมในรอบนี้ขอให้ได้หน่อยเถอะ ไอ ดี นี้เนาะต้องการมากๆผมต้องการมากๆมา ขอสักตัวหนึ่ง ไอ ดี นี้ผมต้องเอา ruby มาเปิดแล้วผมตอนนี้คือแบบน่าจะโดนหนักมากๆตัวแรกผมได้เป็นลาวนี่นักสะสมผมเป็นตัวเกลือเจ็ดดาวเองตัวถัดมาได้เป็นโอ้โห ทะเลส่องประกายโคนี่ตัวต่อมาผมจะได้เป็นอะไรโอ้โหได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่มูนผมอ่ะตอนนี้คือ rate ตัว ultra ออกเยอะมากๆแต่ต้องการตัวของเมกุมินมาโอ้โหมูนนักข่าวน่าจะรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วไหมมูนนักข่าวมาแต่ก็ยังมีหวังโอ้โหโคนี่ไดโนเสาร์ ตะกี้ขี่หมูตอนนี้มาแบบขี่ไดโนเสาร์แล้วผมมาโอ้โหขี่เมฆมาอีกแล้วผมอ่ะบาวเทพยุทธมาอีกแล้วน่าจะรู้ชะตากรรมแล้วมาโอ้โหขี่ถังโอ๊กมาอีกบอกเลยว่ามีแต่ตัวขี่ถังโอ๊กผมตอนนี้โอ้โหหมดแล้วผมสามร้อย ruby ไอ ดี นี้โอ้โหไม่ได้อะไรเลยผมน่านับว่าเป็นแบบเกลือแบบถังใหญ่เลยผมสำหรับตรงนี้อ่ะมีกาชา point ไหมไม่มีนะผม ไอ ดี นี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ดี เอลซ่านะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ต้องการเรนเจอร์นะผมอ่ะก็ก่อนหน้านี้ผมได้เปิดหน้าของตัวกาชาไปแล้วนะผมบอกได้เลยว่าเกลือหนักมากๆนะผมแต่ตอนนี้ผมต้องการเรนเจอร์มากๆไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมอ่ะ ผมจะเปิดตู้เพิ่มโอกาสทางด้านของเมกุมินเป็นหลักนะผมอ่ะตอนนี้คือสามร้อย ruby ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าต้องการมากๆสำหรับเรนเจอร์ตัวของน้องเมกุมินผมตัวนี้ผมลองใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วก็ คาดว่าน่าจะติด beta ตำนานแน่นอนผมสำหรับตัวของน้องเมกุมินมาโอ้โหบาวโตขึ้นตะกี้เพิ่งแบบได้ตัวขี่แบบนี้มาค่อนข้างที่เยอะนะผมในรอบนี้จะตามมาหลอกหลอนผมอีกเหรอ โอ้โหแบบ เกลือมากๆนะผมอ่ะก็ยังไม่หมดยังมีโอกาสอยู่นะผมตอนนี้มาโอ้โหครูฝึกทหารขอให้ได้ตัวของเมกุมินมาโอ้โหทหารยามไม้โอ้โหทหารยามไม้มาทีไรนี่ผมแบบใจวิววิวเลยนะผมมาโอ้โหมาสเปโล ขอให้ได้หน่อยได้ไหมสำหรับตัวของน้องเมกุมินโอ้โหแดนแจกใบเหลืองมาอีกแล้วนะผมในรอบนี้น่าจะรู้แล้วไหมโอ้โหเลดเลปเตอร์แซนลี่เลดเลปเตอร์แซนลี่หรือว่าทีเล็กแซนลี่โอ้โห เกลือนะผมรอบนี้โอ้โหสุดมากใครที่เกลือกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมบอกเลยว่าโอ้โหเจ็ดดาวมาทั้งหมดหกตัวนะผมแล้วก็แปดดาวปกติมาอีกหนึ่งตัวตู้นี้คือเกลือหนักมากๆผมอ่ะไม่รู้ว่าตอนที่ผมเปิดอ่ะช่วงมันอาจจะ rate หมดแล้วไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่วงที่ผมเปิดมันก็ปกติมันก็เปิดได้นะผมแต่ว่า ไอ ดี ผมน่าจะเกลือนะผมอ่ะก็ไม่น่าจะเปิดได้แล้วไหม ไอ ดี นี้ก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้เดี๋ยว ถ้ามี ruby อีกค่อยมาเปิดตามล่ากันต่อนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ